วันนี้ฝนตก ผมก็นั่งภาวนาอยู่นั่งประชุมกรรมาธิการวิสามัญเรื่องแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกให้มันตกให้หนักๆทีเถอะจะได้ล้างบ้านล้างเมืองล้างคนสกปรกให้มันไปเยอะๆหน่อย <laughs> บังเอิญพวกเราต้องมารับสายฝนตรงนี้ด้วย วันนี้อยากจะมา เรียนหลายๆเรื่องให้ท่านทราบ เรื่องแรกเนี่ย เมื่อวันที่24ผมเลือกเอาวันที่24นัด ไปยื่นคำร้องขอเอกสาร ที่เกี่ยวข้องกับคดีที่ผมแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ตำรวจน้ำ ประมงจังหวัด เจ้าท่าภูมิภาค เรื่องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา157ประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งมันต้องมีเอกสาร ที่จังหวัดสงขลา ได้ทำแล้วก็ละเว้นไม่ได้กระทำ ก็ต้องเอาเอกสารนี้ผมก็ยื่น คำขอไปตาม พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ ตั้งแต่วันที่7มิถุนาครับ24มิถุนาผมต้องไปนั่งรอ เอกสารยังไม่เรียบร้อย ผู้ว่าต้องอนุมัติไม่อนุญาตให้ผมคัดไม่ได้ เพราะถ้าไม่อนุญาตผิด อนุญาตแต่มอบหมายประมงจังหวัด รวบรวมเอกสาร ได้รับเอกสารไม่ครบพอไปดูอีกที ไม่รับรองสำเนาให้ด้วย ไม่ทำหนังสือแจ้งด้วย ผมก็ต้องไป แจ้งกับพนักงานสอบสวนว่า เอกสารได้มาแล้ว แต่ ไม่ถูกต้องครบถ้วนผมต้องขอเลื่อนเวลา ยื่นเอกสารประกอบ สำนวน ที่ผมให้ปากคำไว้ เป็นเมื่อวาน พอเมื่อวานไปเอาอีกที ก็ต้องนั่งรอเหมือนเดิมครับ นี่คือระบบราชการไทย ซึ่งมันสร้างความเสียหายเขาบอกว่าผมจำได้ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบอกว่าเมืองไทยเนี่ยถ้าไม่ทุจริตกันเนี่ย ถนนปูด้วยทองคำแล้ว แต่ประเทศไทยถ้าข้าราชการมีจิตสำนึกในความเป็นข้าราชการที่ดีป่านนี้ บ้านเมืองเราไม่เสียหายย่อยยับไม่ปล่อยให้นักการเมืองเร็วๆมันเข้ามาทำความเสียหายกับบ้านเมือง เพราะข้าราชการ ที่มีหน้าที่บางคนมันไม่ทำหน้าที่มันเลยทำให้บ้านเมืองเราตกต่ำย่ำแย่จนถึงทุกวันนี้ กว่าได้เอกสาร นัดไปเอาเช้าเนี่ย ผมต้องรอถึง2:30ตอนเย็นครับ แล้วกว่าจะเอาไปให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ก็ เกือบ5 โมง นี่คือความอืดอาดล่าช้า ไม่เอาอ่าวของข้าราชการบางหน่วย ที่ทำอย่างนี้ ที่ผมจำเป็นต้องเล่าอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะ มันถึงกำหนดเวลาว่าวันที่ 28 มิถุนายน พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาจะต้องส่งเรื่องนี้ส่งสำนวนนี้ให้กับปปช.เพื่อดำเนินการตามกฎหมายปปช.ต่อไป ซึ่ง เขาก็ได้เร่งรัดทำสำนวนแล้ว ก็พี่น้อง ทั่วประเทศคอยดูกันต่อครับจังหวัดสงขลาไม่ได้ทำอะไรเลยขณะที่จังหวัดอื่นๆเขาจัดการกับประมงที่ผิดกฎหมายที่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของคนส่วนใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วข่าวสดๆร้อนๆจังหวัดนครศรีธรรมราชเขายังไปไล่จับ พวกที่ทำผิดกฎหมาย โดยไม่ต้องกลัวอะไรเลยแล้ววันนั้นผมก็บอกว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือข้าราชการที่สงขลาอาจจะบอกว่ากลัวปัญหามวลชนบอกผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ซึ่งมีรองผอ.รมน.ทั้งฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายพลเรือน มีสรรพกำลังที่จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาจลาจลหรือปัญหา การชุมนุมที่ผิดกฎหมายทำได้ สั่งสรรพกำลังทุกอย่างทำได้ แต่ผู้ว่าไม่ใช้อำนาจหน้าที่ตรงนี้ ข้าราชการเพิกเฉย จนทุกวันนี้ คนที่ไปสงขลาก็จะเห็นโพงพางอยู่เต็มแต่สิ่งที่เขากระทำชาวบ้านมาร้องทุกข์กับผมก็คือ ผมไม่ได้อยู่ในเขตนั้น แต่จู่ๆพอโดนแรงกดดันเขาออกมาจับพวกผมที่อยู่นอกเขตนั้น เพื่อให้เป็นคดีกดดันให้ผมกลายมาเป็นมวลชนของพวกนี้ด้วยและมามีการชุมนุมประท้วงด้วย นี่คือสิ่งที่ข้าราชการในสงขลาเขาทำกัน แล้วระบบราชการผมเนี่ย มีอีกหลายผู้ประกอบหลายหน่วยงานมาก ที่เขาเจอระบบราชการ ผมอยากจะนำเรียนข้อมูลอีกเรื่องคือรังนกอีแอ่นธรรมชาติ ผมในฐานะเป็นอุปนายกสมาคมอนุรักษ์ รังนกอีแอ่นธรรมชาติภาคใต้ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการที่รับสัมปทานจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นว่าเพราะระบบราชการและมีข้าราชการประเภทนี้ในหลายจังหวัด พยายามสร้างเงื่อนไข นกอีแอ่นธรรมชาติเนี่ยมันมาจาก ไซบีเรีย อพยพมาหาแหล่งอาหาร แหล่งที่อยู่ที่ปลอดภัยมีอาหารสมบูรณ์ หนีหนาวมา เพื่อจะมาวางไข่ มาขยายพันธุ์ทำรังในพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ ในประเทศไทยในอ่าวไทยอันดามันทะเลสาบสงขลา แล้วใน วงศาวดารจีนเคยบันทึกไว้ครับว่า ครั้งหนึ่งฮ่องเต้จีนประชวร หมอหลวง ปรุงโอสถถวายแต่ต้องใช้ ตัวยาสำคัญคือรังนกอีแอ่นธรรมชาติ ต้องไปหารังนกอีแอ่นธรรมชาติที่ดีที่สุด ท่านส่ง ฮ่องเต้จีนส่ง มาพบรังนกอีแอ่นธรรมชาติที่ดีที่สุดคุณภาพดีที่สุดคือรังนกอีแอ่นสยามที่เกาะ4เกาะ5จังหวัดพัทลุงจังหวัด ในประเทศไทย แต่ด้วยกระบวนการ ที่บางหน่วยงาน สร้างเงื่อนไข มันมีพระราชบัญญัติอากรรังนกอีแอ่น 2540 ให้มีการประมูล ให้ทำสัญญาสัมปทานให้เอกชน จัดเก็บรังนกโดยมีค่าอากร ในหลายๆจังหวัดแต่เดิมเนี่ย เฉพาะชุมพรเนี่ย4สัมปทานเนี่ยสัมปทานละ 2,000 กว่าล้านต่อปี พัทลุงตอนนี้ ไอ้ก่อนเนี่ย500 กว่าล้าน ไม่ใช่ต่อปีครับต่อ5ปี พัทลุง500 กว่าล้านสตูล200 กว่าล้าน พังงากระบี่เนี่ยจังหวัดหนึ่งสัมปทานหนึ่งไม่ต่ำกว่า200 ล้านทั้งนั้น แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลา หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องพยายามสร้างเงื่อนไข ให้หมดช่วงสัมปทานเลยให้เกิดขาดช่วงสัมปทาน พอขาดช่วงสัมปทานเนี่ย ก็ มีการขโมยรังนกอีแอ่นธรรมชาติกันอย่างมโหฬารในช่วงที่นกอีแอ่นวางไข่ฟักไข่ตัวอ่อนยังไม่โตเต็มวัยทั้งที่ในสัญญาสัมปทานถ้าผู้ประกอบการที่ก็เอกชนเขาดำเนินการเนี่ย เขาจะต้อง ดูแลบำรุงรักษาและหัวใจสำคัญที่จะทำให้มีกำไร ในการจัดเก็บรังนกอีแอ่นก็คือ การเพิ่มประชากรนก ให้นกมีปริมาณมากที่สุดเพื่อทำรังได้มากที่สุดแต่ เมื่อมีช่วงว่างสัมปทานคนที่จะต้องดูแลรับผิดชอบคือคณะกรรมการจัดเก็บอากรรังนกแอ่นจังหวัดแต่ละจังหวัด ก็ปล่อยปละละเลยปล่อยให้มีการขโมย ปล่อยให้มีการเก็บรังนกไปแล้วก็ ขายกันในตลาดมืด สุดท้าย มีการเก็บโดยที่ตัวอ่อนยังอยู่ในรังตาย นกอีแอ่น ขยายพันธุ์ได้ปีละ1คู่ตัวผู้ตัวเมียเท่านั้น พอตายไปเสร็จนี่มันก็จบ วงจรชีวิตมันมีแค่7 ปี แต่ ส่วนราชการพยายามทำเรื่องนี้เพื่อประโยชน์ตัวเองเกิดช่วงว่างสัมปทานก็เมื่อไหร่ก็ ให้ลูกน้องให้เจ้าหน้าที่แม้กระทั่งอส.ที่ไปเฝ้า เกาะเก็บจนเป็นคดีที่จังหวัดพัทลุงที่มีการเก็บอย่างล้างผลาญขโมยรังนกกันแล้วก็ นายอำเภอยังเป็นผู้ต้องหาคดีขโมยรังนก ผู้กำกับยังเป็นผู้ต้องหาคดีรังนกแต่ผู้ว่า ไม่ตกเป็นผู้ต้องหาทั้งที่เป็นประธานคณะกรรมการจัดเก็บอากรรังนกอีแอ่นภาคละ ของจังหวัดนั้นๆพัทลุงผู้ว่าพัทลุงไม่โดนแต่นายอำเภอผู้กำกับอสโดนหมด แล้วนกมันก็ถูกทำลายจนสุดท้าย นกมันก็ไม่กล้ามามันก็เหมือนกับคน อยู่ที่ไหนปลอดภัยก็มาอยู่ที่ไหนไม่ปลอดภัยก็ไม่มา ทำให้เดี๋ยวนี้ สัมปทานจัดเก็บอากรรังนกแอ่น นกไม่มีเก็บรังนกไม่ได้ชุมพรไม่มีคนประมูลแม้แต่รายเดียว รายได้สัมปทานละ 2,000 กว่าล้าน 3-4 สัมปทานหายไปเลยครับ 6,000 ล้าน สุราษฎร์หมด พังงาหมดแล้ว กระบี่กำลังจะหมด เหลือตรังหมดแล้ว มีแค่สตูลกับพัทลุงที่ยังอยู่ และแค่นั้นยังไม่พอครับ เวลาส่งออกตลาดสำคัญที่สุด เราส่งออกรังนกอีแอ่นคือ จีนกับไต้หวัน ฮ่องกง แต่ตลาดใหญ่จีน จนทุกวันนี้ ย่างปีที่7แล้วรังนกอีแอ่นจากประเทศไทยไม่สามารถ ส่งนำเข้าไปที่จีนได้ เพราะมันมีเงื่อนไขว่าจะนำเข้าต้องมีการรับรองจากหน่วยงานที่รับรองมาตรฐานนั้นๆว่าเป็นรังนกอีแอ่นธรรมชาติที่มีมาตรฐานจริงถูกต้องตามกฎหมายจริง ประเทศไทยเรา กรมปศุสัตว์เป็นหน่วยรับรอง แต่ปรากฏว่าเขาไปยื่นหลายผู้รับสัมปทานไปยื่นเพื่อขอหนังสือรับรองเอกสารรับรองตรงนี้มีเงื่อนไขมากมายดึงมาจนเขาต้องเอารังนกอีแอ่นเนี่ย นับเป็น10 ตันเป็น 40-50 ตัน แช่แข็งไว้ไม่สามารถส่งจีนได้ทั้งที่จีนต้องการรังนกไทยมากที่สุดแต่อินโดนีเซียกับมาเลเซียสามารถส่งได้เพราะ หน่วยงานของเขาเห็นประโยชน์ของชาติเขารีบทำรับรองให้ แต่ ในประเทศไทยกรมปศุสัตว์เจ้าของเรื่อง ยังอืดอาดล่าช้า7 ปีมาแล้วรังนกอีแอ่น ในประเทศไทย ถูก ส่งไปจีนได้แค่เพียงเศษเสี้ยวแต่ที่เหลือนับเป็น 40-50 ตัน รังนกอีแอ่นกิโลละ100,000 บาทครับ ลองคิดดูว่า40-50 ตันที่เขาแช่ไว้เนี่ยมันเท่าไหร่แล้วรายได้มันขาดไปเท่าไหร่ นี่คือความล้มเหลวบกพร่องของระบบราชการไทยที่มันทำอย่างนี้ และมันผ่านไปถึงอะไรรู้ไหมครับ อย่าไปด่าไอ้เสี่ยโจ้มันเลวที่มันค้าน้ำมันเถื่อน ไอ้เสี่ยโจ้ที่มันเลวมันค้าน้ำมันเถื่อนเพราะตำรวจน้ำก็รับสวย ทหารเรือก็รับสวยปกครองก็รับสวยใครๆก็รับสวยให้โจ้ค้าน้ำมันเถื่อน แต่น้ำมันเถื่อนทำไมต้องค้า เพราะ ระบบ พลังงานไทย ถูกครอบงำด้วยนายทุนมานานมากปตท.กลายเป็นของ นายทุนไม่กี่คนจากเดิมเป็นของรัฐ แปรรูปรัฐวิสาหกิจ พรึบเดียว ไปดูสิครับใครเป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่คันนี้ ทั้งไอ้หน้าเหลี่ยมทั้งไอ้ตระกูล ลุ่งจึงรุ่งลงกิจอะไรทุกอย่างแบ่งสรรปันส่วนไว้หมดสุดท้ายปตท.ขึ้นราคาน้ำมันเท่าไหร่ ไม่มีใครสามารถ กำหนดได้ ตอนนี้ต้องเป็นกำลังใจให้ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับเป็นคนแรกเลยที่พูดเรื่องนี้และ วันนี้ทราบข่าวว่าท่านพีรพันธ์เตรียมเสนอร่างกฎหมายควบคุมพลังงาน เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภคทั่วประเทศไทยแล้ว ต้องให้กำลังใจท่าน